สวัสดีครับ พวกเราวง Small Light ครับ
ผมเนมือเบสครับ บอสมือกีตาร์ครับ
ผมเน้นนักร้องครับ
แจ็คเล่นกีตาร์ครับ น้ำมือกลองครับผม
แล้วเจอกันครับ ขออนุญาตเริ่มเพลงประกวดครับ
จะดีเข้ากองไฟปุ๊บ จะดีดแบบ ตอนมันจะแบบ ใช่คนได้ยินอะไรเงี้ย เล่น
พวกเรา Small Light เราเดินทางมาไกลโปรดฟังเสียงเรา ฟังเสียงเรา ชูมือเธอขึ้นฟ้า ยกมือขึ้นมาไขว่คว้าความฝัน เราอยู่เพื่อเรียนรู้ต้องตายสักวัน ฉันเข้าใจ ที่อยู่อย่างมีความหมายพรุ่งนี้ถึงตายก็ไม่เสียใจ โปรดฟังอีกครั้งถ้าเธอยังฟังไม่เข้าใจชีวิตของฉันสักวันไม่มีสิ้น ที่ชอบมันสูงแล้วสามงดงามแล้วแต่ ใจคิดชีวิตของเราไม่ใช่ของเขาโปรดฟังอีกครั้ง เราแม่อยู่ใต้ฟ้าแต่สองนภา ที่อยู่เหนือเรา อาจไม่ถูกใจเขาถึงใครไม่เอา ก็ไม่สำคัญ โปรดฟังอีกครั้งถ้าเธอยังฟังไม่เข้าใจชีวิตของฉันสักวันไม่มีสิทธิ์ผิด ที่ชั่วต่ำสูงแล้วตามงดงามแล้วแต่ใจคิดชีวิตของเราไม่ใช่ของเขาโปรดฟังอีกครั้ง ขอเสียงให้โซโล่หน่อยครับ และขอเสียงให้วงสมอลไลน์หน่อย โปรดฟังอีกครั้งถ้าเธอยังฟังไม่เข้าใจชีวิตของฉันสักวันไม่มีสิทธิ์ ดีชั่วต่ำสูงแล้วตามงดงามแล้วแต่ใจคิดชีวิตของเราไม่ใช่ของเขาโปรดฟังอีกครั้ง โปรดฟังอีกครั้งถ้าเธอยังฟังไม่เข้าใจชีวิตของฉันสักวันไม่มีสิทธิ์ ในชั่วสูงแล้วตามงดงามแล้วแต่ใจคิดชีวิตของเราไม่ใช่ของเขาโปรดฟังอีก และนี่ครับ คือพวกเราวง Small Light พวกเราในวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือ Small Light ว้าว แล้วผมมองไปนะฮะกรรมการกดให้ทั้ง3ดวงเลย แสดงว่าวงนี้นะฮะการันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับในวันนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับโอ้โหเรียกว่านี่คือสายพันธุ์ดนตรีอย่างแท้จริงอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการครับ วงที่2เล่นเอาอย่างนี้แล้วอีก18วงที่เหลือจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาฟังพี่กรดก่อนเลยฮะว่าพี่กรดทำไมฮะน้องๆ Small Light ถึงไปถูกใจพี่กรดตรงไหนแนะนำหน่อยครับ
เท่ครับเท่ก่อนจริงๆจะกดให้ตั้งแต่ตอน นักร้องยังไม่ร้องแล้วด้วยซ้ำ
โอ้โหแต่รับรู้ขนาดนั้นเลยนะพี่นะ
ใช่พอตอนขึ้นมาเล่นมาสักพักหนึ่งก็จะบอกอาจารย์ว่าเฮ้ยผมชอบวงนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับ วงนี้ดูมีสนุกดูเล่นดนตรีกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เล่นดูเป็นตัวเองดีมีความเป็นวงสูงมากนะครับนักร้องชัดเจนนะครับมือกีตาร์ตัวด้านซ้ายนี่ก็มันสนุกอยู่คนเดียวเลยตัวด้านขวานี่ก็ต้องคุมวงนิดนึงดีแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุดไปทั้งวงนะครับมือเบสกับกลองเล่นกันดีเลยนะครับจริงๆนักร้องนิดนึงเรื่องเสียงสูงมันอาจจะยังไม่ถึงต้องไปฝึกตรงนั้นดูเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าถ้าเข้ารอบไปในรอบถัดไปมันจะกลายเป็น15นาทีหรือถัดไปก็เป็น20นาทีเนี่ยเราต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เอาใจช่วยว่าวันนี้จะมี แค่5วงที่กด3ดวงครับ
โอ้ถือว่า เร็วเหมือนกันนะได้3ดวงอาจารย์แป๊บครับ วงนี้ครับน้องๆ Small Light ครับทำไมอาจารย์ถึงกดไฟให้ชื่นชอบน้องๆตรงไหนครับ
เอาข้อดีก่อนนะข้อดีหนึ่งผมชอบไอเดียที่เขาทำ interlude ก่อนเข้าเพลงเนี่ย กีตาร์ที่เล่นกับ delay เนี่ย timing มัน เหมาะเจาะกำลังพอดีเลยแสดงว่าเราปรับค่าของ delay เนี่ยอันเนี้ย ยอด Rhythm section หนักแน่น คือทั้ง4คนเนี่ยเล่นดนตรีออกมา sound มันหนักแน่นเรารู้สึกได้ว่าคุณอินกับตัวเพลงอันนี้คือข้อดีสิ่งที่เราชอบ ส่วนต่อไปนี้จะเป็นข้อที่แบบว่าอยากให้ปรับปรุงเพื่อเอาไป battle Character ของนักร้องเนี่ยตอนแรกแอบเป็นห่วงนะ เพราะว่าเราฟังโทนตอนที่ sound check แล้วเรามีความรู้สึกว่า กำลังเธอจะพอหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็บุคลิกตอนแรกที่ขอเสียงร้องที่หน้ามอนิเตอร์เพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
บุคลิกแบบว่า กล้าๆกลัวๆยังไงก็ไม่รู้
อืม
ทีนี้พอเพลงมันขึ้น ไอความกล้าๆกลัวๆของเขาอ่ะคือมันหายไปเลย
ครับ
มันกลายเป็นอีกคนคนหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแล้วแบบว่าเวลาขึ้นเวทีอ่ะ มันต้องแบบนี้ข้างล่างเราจะเป็นคนแบบไหนก็ช่างขึ้นเวทีปุ๊บ เวทีเป็นของเราเราเป็นเจ้าของเวทีคุณทำไปเลยเต็มที่ อันนี้ชมเชยมากๆแต่นักร้องต้องระวังเรื่องนี้ ไม่ว่าเพลงมันจะว้ากขนาดไหนก็ตามมันจะต้องมีท่อนที่ร้องเป็นเมโลดี้ถูกไหมครับ ระวังเรื่องเมโลดี้ให้ดี ช่วงที่มันจะต้องเป็นเมโลดี้พยายามเกาะให้มันเป็นท่วงทำนองของเพลง ถึงแม้คุณจะเอา audience อยู่ก็ตาม ถ้ามันเป็นการตะโกนหมดทั้งเพลงหรือว่าโชว์มันค่อนข้างยาวเนี่ยอย่างที่พี่โกดบอก คุณอาจจะหมดแรงก่อนได้ช่วงหลังๆเมโลดี้คุณอาจจะเสียไปเลยกลายเป็นการตะเบงอย่างเดียว
อืม
อันนี้ลองศึกษา เพิ่มเติมดู แต่โดยรวมๆนะผมว่าเขา balance ระหว่าง 70-30 อ่ะ
อ่า
เขาทำได้ดีเราก็เลยกดไฟให้
ครับ ครับ
เราก็รอว่าวงที่เหลือเนี่ยเราก็อยากจะกดให้อีกสัก10 วงอย่างเงี้ย
ครับโอ้โหงั้นก็เลือกกันนานอีกนะครับอาจารย์เอาละครับคราวนี้ร็อกอย่างนี้มาฟังอาจารย์หนึ่งบ้างดีกว่าว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างครับเกินมาตรฐานอาจารย์ไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้
ใช่เลยครับ จริงๆต้องบอกว่า เราจะเห็นความเป็นวงความเป็นหนึ่งเดียวในวงนี้ คือวงนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นก้อนเดียวกันมา เป็นใจหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ความเป็นวงดนตรีต้องการมากนะครับ แล้วก็อย่างที่เราคุยมา2 วันแล้วเนาะ
ครับ
พี่ทิวคือ
ครับ
มีหลายวงที่มาครับ แต่ว่าความเป็นวงไม่ค่อยมี
อื
แต่อันนี้
ม
วงนี้เป็นวงที่มีความเป็นวงสูงมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็ พี่คงไม่มีคำชมแล้วล่ะเพราะก็ชมไปเยอะแล้วพี่อยากเติม
อ่า
พี่ตอนนี้พี่รู้สึกว่า sound กีตาร์ครับ มันพี่อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะคมชัดได้กว่านี้
อืม
ตอนนี้ไม่พี่ไม่เห็นโดดมา แต่พี่รู้ว่าเราเล่นอะไร แต่อยากเห็นเนี่ยอาการที่มันโผล่ชัดขึ้นมาอาจจะเราอาจจะลองลดเอฟเฟกต์ดูก็ได้ครับ ให้มัน พี่ไม่แน่ใจว่าเราใส่ reverb เยอะหรือเปล่ามันเลยทำให้ดู มนๆดู วนๆยังไงว่า sound มันวนๆมันไม่ค่อยชัดออกมา ฝั่งซ้ายพี่นะฝั่งคนนี้เนี่ยอาจจะให้เนื้อได้อีก ให้ความหนาได้อีกนะครับเพราะจะรู้สึกแหลมนิดนึงครับ ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้ครับ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้กับ Small Light ครับการันตีเข้าไปสู่รอบ Battle ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ